อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งาน ตัวบอทนะครับเวอร์ชันหนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งเปลี่ยนวิธีการบายพาสนะครับตัว Easy Anti Cheat นะครับ ที่เอาไว้ทับในโฟลเดอร์เกมนะครับ ก็ไม่ต้องใช้งานแล้วนะครับ ก็สามารถ ลบตัวเกมลงใหม่เลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่สามารถเข้าเกมตามปกติได้ก็ลบเกมลงใหม่เลย เมื่อเมื่อเราดาวน์โหลดนะครับ ตัวบอทเวอร์ชันหนึ่งจุดแปด มาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ ปิดเกมให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการลากไฟล์นะครับ pro ศูนย์สามเจ็ด ดอท เอส วาย เอส นะครับ ไปใส่ drive map นะครับอ่า ก็จะประมาณนี้ครับ คลิกแช่นะครับ แล้วก็ มาวางไว้ ที่ ไฟล์ drive map นี่นะครับ อ่าผมเคยทับไปแล้วนะครับ ก็ ทำการทับแค่เพียงครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถเปิดโปรนะครับ หรือบอทนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็เปิดเกมใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ